ศาสนาเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมที่ยึดเหนี่ยวผู้คนหลากหลายให้เดินไปในทิศทางเดียวกันตามหลักความเชื่อหลักคำสอนอันยาวนานที่ถ่ายทอดบอกต่อกันมา ดังนั้นไม่ว่าจะสังคมไหนหรือเมืองใดศาสนาก็มักมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนเสมอมา โดยเฉพาะศาสนาอิสลาม ศาสนาที่ได้หลอมรวมเอาหลักคำสอนและการปฏิบัติเข้าไว้กับวิถีการดำเนินชีวิตทุกๆขั้นตอน ในวันนี้จากวิถีแห่งความสงบของศาสนาที่ชโลมใจให้ผู้คนได้ดูดซับยามอ่อนล้า กลับถูกดึงเข้ามาข้องเกี่ยวในวังวนทางการเมืองความวุ่นวายของสังคม อย่างในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ศาสนาก็กลายเป็นหนึ่งในหลากหลายปัญหาที่มักถูกหยิบยกขึ้นมากล่าวอ้างซึ่งโดยแท้ที่จริงแล้วนั้นเป็นเพียงปัญหาที่เกิดจากผู้ไม่หวังดีบางกลุ่มบิดเบือนคำสอนหวังประโยชน์จากความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องมุสลิมเท่านั้น เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและกระจ่างชัด ดอกเตอร์Nitipoom Navaratna จึงได้เดินทางไปพบและปรึกษากับปราชญ์ทางศาสนาสี่ท่านในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งในการเดินทางเยือนอินโดนีเซียครั้งนี้ ปราชญ์ทางศาสนาท่านแรกที่พวกเรามีโอกาสเข้าพบนั้นมีความยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพล มีผลต่อความคิดของผู้คน ขนาดเมื่อประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกามาเยือนยังต้องขอเข้าพบนั่นคือศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาซูมาดี อัสรา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอิสลามแห่งชาติอินโดนีเซีย มหาลัยซึ่งได้ชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศครับ
ในฐานะนี่นะครับที่ อินโดนีเซียเนี่ยนะเป็นรัฐอิสลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะ ทางอินโดนีเซียเนี่ยนะมีบทบาทยังไงบ้างครับต่อมุสลิม
Hmm.
ต่อวงการมุสลิมระหว่างประเทศ
Iya, memang Indonesia uh, merupakan negara yang penduduk.
ท่านนัสราได้ให้คำแนะนำว่า เนื่องจากอินโดนีเซียไม่ใช่รัฐอิสลามแต่เป็นสังคมพหุศาสนา มีการยอมรับทั้งศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม ฮินดู และอื่นๆให้อิสระเสรีในการนับถือศาสนา จึงน่าจะเป็นตัวอย่างให้แก่ประเทศเพื่อนบ้านในเรื่องของการรักสามัคคีอยู่ร่วมกันอย่างสันติของคนต่างศาสนา โดยมีความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันเพื่อจุดมุ่งหมายอันแน่วแน่อย่างเดียวกันนั่นคือประเทศชาติครับ ความหลากหลายของผู้คนนั้นจะหลอมรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ไม่ยากหากหยิบยื่นความเข้าใจและการยอมรับให้กันและกันซึ่งปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่อความเข้าใจอย่างถ่องแท้ระหว่างกันได้ก็คือการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมมุสลิมในวันนี้ ถือได้ว่าเป็นสังคมที่ทรงพลังอย่างมากสังคมหนึ่ง เนื่องด้วยประชากรคนมุสลิมที่มีมากถึงหนึ่งในสามของจำนวนประชากรโลก ทำให้เรามองข้ามความสำคัญของกลุ่มสังคมนี้ไปไม่ได้ครับ การเรียนรู้และเข้าใจคนมุสลิม จึงเปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่จะทลายกำแพงแห่งความอคติที่ขวางกั้นอยู่ลงได้ และประสานความสัมพันธ์ให้คนทั่วโลกอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข